I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สิบเอ็ดขุนพลราชันชุดแดงทีมรวมดาราลิเวอร์พูลมาดริดก่อนชิงถ้วยใบยาสิทธิ์ของยุโรป ทีมรวมดาราหงส์ชุดขาว ลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดนะครับมีบัญชีต้องสะสางกันในวันเสาร์นี้สำหรับนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ต่อการกลุยทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศราชันชุดขาวเหมือนกับตายแล้วฟื้นในเกมรอบตัดเชือกที่พลิกชนะแมนซิตี้ได้อย่างไม่น่าเชื่อโดยในรอบก่อนในนี้ทีมแชมป์ลาลิกาสเปนก็ฝ่าด่านเชลซี ก็เป็นอีกทีมจากเมืองผู้ดีได้เช่นเดียวกันนะครับก่อนที่จะโคจรมาปะทะกับหงส์แดง สำหรับลิเวอร์พูลก็ได้บอกเลยนะครับว่ามีเส้นทางที่ถูกโรยด้วยกลีบกุหลาบเนื่องจากได้ต่อกรกับคู่แข่งรองบอลทั้งในรอบน็อกเอาท์ไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์มิลานเบนฟิก้าหรือเบียเรียลก่อนมุ่งหน้าเข้าสู่เกมสำคัญที่กรุงปารีสในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ และอย่างที่รู้กันนะครับว่าทีมจากเมอร์ซีไซด์กระหายล้างตาเรอัลมาดริดเป็นอย่างยิ่งหลังเคยแพ้ให้กับคู่ปรับรายนี้ในนัดชิงชนะเลิศในปี สองพันสิบแปด ด้วยสกอร์ สามหนึ่ง แต่ถึงกระนั้นเจอร์เก้นคล็อปกำลังประสบปัญหา มีนักเตะล้มเจ็บหลายรายโดยเฉพาะติอาโกอาคันตาราและฟาบิโยซึ่งต้องพยายามเรียกความฟิตให้ได้ โดยสำหรับเพลย์เมเกอร์ทีมชาติสเปนแม้จะไม่ได้ลงเล่นในเกมปิดซีซั่นในศึกพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านทุบวูล์ฟแฮมป์ตัน สามหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่เขาก็ต้องเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากเจ็บเอ็นร้อยหวายและน่าจะต้องเข้ารับการสแกนภายในสัปดาห์นี้เพื่อเช็คดูว่าพร้อมลงบู๊หรือไม่ ทางด้านฟาบิโยดาวเตะคนสำคัญชาวซัมบ้าบราซิลพลาดการลงสนามสามเกมแล้วและมีปัญหาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาหลังแต่คาดการณ์กันว่าน่าจะพร้อมลงเล่นกับเรอัลมาดริด ขณะเดียวกันเวอร์กิล ฟานไดค์กับโมซาลาห์ก็กำศึกหนักจนเจ้านายชาวเยอรมันจับนั่งไปเป็นตัวสำรองในเกมบู๊กับหมาป่า หากแต่สตาร์ทีมชาติอียิปต์ถูกเปลี่ยนลงสนามและสอยตะข่ายผู้มาเยือนได้จึงพร้อมฟาดเกือกับราชันชุดขาวอย่างแน่นอน แต่ก็นั้นนะครับก่อนที่ทั้งสองทีมยักษ์ใหญ่จะราวีกันเพื่อชิงความเป็นเจ้าแห่งทวีปยุโรปเดซันสื่อของอังกฤษก็ได้จัดรวบรวมดาราของทั้งคู่จัดขึ้นมาโดยมี สิบเอ็ด นักเตะที่ถูกเลือกมาติดโผดังนี้นะครับ เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์จากลิเวอร์พูล ติโบก็ตัวนะครับย้ายจากเชลซีมาเฝ้าสอนกับราชันขาวเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันสิบแปด และปัจจุบันอยู่ในช่วงที่มีฟอร์มการเล่นที่เหนียวหนึบสุดชีวิตอย่างไรก็ดีโชคร้ายที่เขาต้องมาวัดกับอลิซงเบเกอร์มือกาวทีมชาติบราซิลของหงแดงซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีก แบ็คขวาเทนส์อเล็กซานเดอร์โนลิเวอร์พูลมีซีซั่นที่ดีอย่างต่อเนื่องและพ่ายโมซาลาห์เพื่อนร่วมทีมไปอย่างฉิวเฉียดต่อการคว้ารางวัลเพลย์เมเกอร์แห่งปีซึ่งวัดจากจำนวนแอสซิสต์ แม้จะถูกวิจารณ์ว่ามีเกมรับที่หละหลวมแต่ก็ไม่ว่ายังไงก็ตามก็สมควรติดโผเนื่องจากการวางบอลยาวอันแม่นยำและอันตราย เซนเตอร์ฮาล์ฟอิบราฮิมาโกนาเต้จากลิเวอร์พูล ว่ากันตามเป็นจริงแผงหลังของเรอัลมาดริดชุดนี้ก็เทียบกับขุนพลเรดแมชชีนไม่เลยสักคน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวเตะเฟรนช์แมนมีซีซั่นที่โดดเด่นนับตั้งแต่ที่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง ซึ่งส่งผลให้โจเอลมาติสจำต้องหลุดไปเป็นตัวสำรองในบางเกม เซนเตอร์ฮาล์ฟเวอร์กิลฟันไดลิเวอร์พูล หากมีสภาพความฟิตเต็มร้อยก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์จะกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงกับเรดแมชชีนในวันเสาร์นี้ และต่อการลงบู๊โดยมีอาการบาดเจ็บรบกวนฟันไดก็ยังจะชื่อว่าเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ดีที่สุดสำหรับโลกลูกหนังในยุคปัจจุบันอยู่ดี แบ็กซ้ายแอนดี้โรเบอร์สันลิเวอร์พูล ไม่ต่างอะไรนะครับกับอเล็กซานเดอร์โนซึ่งฟูลแบ็กจอมบุกชั้นยอด อีกทั้งความทุ่มเทก็เป็นเลิศ กัปตันทีมชาติสกอตแลนด์จึงเอาชนะเฟอร์รองเมนดี้ของเรอัลมาดริดได้สำเร็จ ต่อไปเป็นกองกลาง ลูก้าโมดริชจากเรอัลมาดริด แม้อายุ สามสิบหก ปีแล้วแต่จอมเก๋าชาวโครแอตเปรียบได้กับวัยชั้นดี ในฐานะจอมทัพราชันชุดขาวโมดริชสามารถพลิกเกมให้ทีมได้ในช่วงพริบตา และจะมีบทบาทสำคัญในเกมนัดชิงชนะเลิศอย่างไม่ต้องสงสัย กองกลางติอาโก อัลคันตาราลิเวอร์พูล ยังไม่แน่ใจว่าเรียกความฟิตทันหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าหากเป็นไปได้เจอร์เก้นคล็อปย่อมต้องภาวนาขอให้เขาได้ลงเล่นที่สตาดเดอฟรองซ์ได้อย่างแน่นอน เป็นกำลังสำคัญของหงส์แดงต่อการบัญชาเกม และการผ่านบอลจังหวะได้เสียให้กับทีมได้บ่อยครั้ง กองกลางโทนี่โครสจากเรอัลมาดริดเป็นตำแหน่งสุดท้ายในแดนกลางที่เลือกยากเหลือเกินเนื่องจากยังมีจอร์แดนแฮนสันกัปตันทีมลิเวอร์พูลอยู่ในข่ายพิจารณาเช่นเดียวกัน แต่ทีนี้นั้นโทนี่โครสก็ครบเครื่อง สูงมากกว่านะครับ และวิ่งตะบึงตะบันได้ไม่มีหยุด จึงเอาชนะเฮนโดได้สำเร็จนะครับ กองหน้าโมเมดซาลาห์ลิเวอร์พูล ต่อให้ไม่ฟิตเต็มถัง แต่ก็เชื่อได้ว่าเจนคล็อปจะเสี่ยงส่งดาวยิงทีมชาติอียิปต์ลงเกมสำคัญอย่างแน่นอนที่สุด และที่สำคัญเจ้าของรางวัลดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกระหายล้างตาเรอัลมาดริด ด้วยนะฮะ โดยกุนซือชาวเมืองไส้กรอกจึงไม่มีทางใจจืดใจดำกับเขาอย่างแน่นอน กองหน้าคาริมเบนเซม่าจากเรอัลมาดริด มีโอกาสคว้ารางวัลบอลลงดอร์ในปีนี้สูงลิบ และน่าจะไร้คู่แข่งถ้าหากเรอัลมาดริดกระชากถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปไปตั้งโชว์ที่เบอร์นาบิวได้อีกสมัยสายตาการในซีซั่นนี้ได้อย่างน่าตกตะลึงถึง สี่สิบสี่ ประตู ฉะนั้นแล้วลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องจับตายสตาร์เฟรนช์แมนรายนี้เอาไว้ให้ดีๆ สุดท้ายกองหน้าซาดิโอมาเน่ลิเวอร์พูลก็เป็นอีกตำแหน่งที่เลือกยากนะครับ เนื่องจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก็ยังมีเวนิซิอุสจูเนียร์ที่มีผลงานจัดจ้านเช่นเดียวกัน แต่ในเมื่อซีซั่นนี้กองหน้าทีมชาติเซเนกัลส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายได้มากถึง ยี่สิบสาม ลูก เป็นเรื่องที่สมควรอย่างยิ่งที่เขาจะติดโผชุดนี้นะฮะ เป็นกันเองป๋ามอบรางวัลใหญ่ให้กับเจอร์เก้นคล็อปพูดหยอกล้อกันสนุก เป็นกันเองเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลและท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมีท่าทีที่เป็นกันเองในการมอบรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมแถมยังพูดกันแบบเฮฮาระหว่างกันอีกต่างหาก เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับและท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีท่าทีแบบเป็นกันเองสุดๆในพิธีมอบรางวัลสมาคมผู้จัดการทีมวงการฟุตบอลอังกฤษ แอล เอ็ม เอ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าเจอร์เก้นคล็อปไม่สามารถนำลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้แต่เขาก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในการนำทีมชิงแชมป์คาราบาวคัพและเอฟเอคัพมาเชยชมแถมยังพาทีมลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้อีกด้วยจากการที่มีคิวเจอกับเรอัลมาดริดในรอบชิงชนะเลิศ ผลงานดังกล่าวทำให้เจอร์เก้นคล็อปได้รับเลือกให้เป็นกุนซือยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ของทาง แอล เอ็ม เอ โดยรางวัลนี้ตัดสินจากเสียงโหวตของเพื่อนกุนซืออีกด้วยซึ่งเฟอร์กูสันก็เป็นคนมอบรางวัลให้กับเขาเองกับมือนะฮะ จากการที่ถ้วยรางวัลนั้นมันถูกตั้งชื่อตามของท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเพื่อเป็นเกียรติให้กับเจ้าตัวโดยมีการ์เรธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษร่วมแสดงความยินดีบนเวทีด้วย ทั้งนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปและเฟอร์กูสันคุยกันแบบเป็นกันเองและยิ้มกันอย่างมีความสุขโดยช่วงหนึ่งเฟอร์กูสันพยายามที่จะเดินหลบออกไปเพื่อให้เจอร์เก้นคล็อปได้ถ่ายรูปร่วมกับเกเรธ เซาเกตแต่กุนซือชาวเยอรมันถึงขั้นชวนเฟอร์กูสันให้เข้ามาถ่ายรูปด้วยครับจนเป็นภาพที่ดูแล้วน่าประทับใจอย่างมากงานนี้เฟอร์กูสันยังพูดแบบติดตลกนะครับว่านี่มันทรมานชัดๆผมทรมานสุดๆผมน่าจะบอกให้เขาไปคุมสคันทอปยูไนเต็ด สื่อถึงเมื่อ สิบสอง ปีก่อนเฟอร์กูสันเคยแนะนำให้เจอร์เก้นคล็อปไปรับงานกับสโมสรที่มีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ขณะที่เจอร์เก้นคล็อปกล่าวแบบมีอารมณ์ขันว่าผมไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดเฟอร์กูสัน ทั้งที่ผมอุตส่าห์พัฒนาการฟังสำเนียงคนสกอตแลนด์ ผ่านทางการทำงานร่วมกับร็อบบี้แอนดรูโรเบร์ตสันและเคนนี่เดลกลิชแล้วแท้ๆ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ